<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้งแม่
เห็นคำเคร่งคำเครียด แล้วก็ดูน่าเครียดเอาซะจริงๆเลยนะ อ่านอะไรอยู่จ้ะ
ก็ไม่มีอะไรครับผมนั่งอ่านบทความครับเกี่ยวกับการเลือกซื้อแว่นสำเร็จรูปที่ไม่ได้มาตรฐานจะส่งผลเสียต่อดวงตาของเรายังไงครับ
อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเออแล้วข้อมูลเนี่ยเขาเขียนบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าแว่นสายตาที่ดีควรเป็นแว่นที่ถูกประกอบมาเพื่อใช้เฉพาะบุคคลโดยคำนึงถึงค่าสายตาค่าความห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของตาดำทั้งสองข้างรวมไปถึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆเช่นความโค้งของหน้าแว่นซึ่งแว่นสำเร็จรูปที่ไม่ได้มาตรฐานจะไม่สามารถตอบโจทย์นี้ได้ครับทำให้เวลาสวมใส่อาจไม่สบายตาปวดศีรษะหรือมึนงงครับ
จะว่าไปเนี่ยนะมันก็น่าจะคล้ายกับการเลือกเสื้อผ้าที่เราเลือกเสื้อผ้าแล้วพอสวมใส่ไปแล้วมันไม่พอดีตัวแล้วเนาะอ๋อ
โอ้พี่น้ำผึ้งเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับคือถ้าเราสวมแว่นสายตาที่ไม่ตรงกับค่าสายตาของเราก็จะทำให้เรามองภาพอะไรก็ไม่ชัด
ใช่ปะ ใช่ทางที่ดีที่สุดนะพี่ว่าเราควรจะไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นกับผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาจะดีที่สุดเลย
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ
แล้วข้อมูลน่ะที่เขาแบบ ให้มาเนี่ยมันมีแค่นี้หรอ
โอ้โหมีเยอะเลยครับมีอีกเพียบเลยครับ <laughs> แต่
ก็อ่านให้หมด
เก็บไว้ครั้งหน้าแล้วกันครับพี่
เหรอ
โอ้ครับค่อยๆปล่อยของครับนี่
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ